สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถเกี่ยวนอนนาเช่นเคยครับผม นี่ก็ฤดูกาล นาปีใกล้จะมาถึงแล้วครับผม อันนี้มีอะไรครับมาเช็ครถครับผม เห็นหลายหลายช่องหลายค่ายเขาเช็คกันหมดแล้ว ของผมก็เพิ่งว่างครับผมเพิ่งจะได้มาเช็ครถ ปีนี้ก็น่าจะ เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ครับ พอรถเกี่ยวมาสองปีแล้ว สองปีนี่เกี่ยวทั้งนาปีนาปังก็เป็นสี่ฤดูกาลนะครับ อันดับแรกน่าจะเป็นดาวใบมีดครับดาวใบมีดหัวจรวดน่าจะเปลี่ยนใหม่หมดครับ เพราะว่า ตัดไม่ค่อยจะเข้าแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสายพานครับผม วันนี้ช่างก็ ช่างก็มาอยู่กันสองคนครับ บาฮิมกับจันตักไม่มาเลยครับเนี่ย แต่โทรไปแล้วโทรไปแล้วว่าจะมา ก็จะเปลี่ยนสายพานก็จะน่าจะไล่เปลี่ยนทั้งหมดครับผมจะได้ไม่เสียเวลา หน้างานเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายครับ นี่ครับสายพานก็ซื้อมาแล้วครับผม สายพานก็ซื้อมาเรียบร้อย ปีนี้น่าจะหนักหน่อยครับผม <laughs> น่าจะเปลี่ยนทุกอย่างครับ น้ำมันเครื่องด้วยครับผมแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก ทีแรกว่าจะไม่เปลี่ยนท่อเอ้ยจะไม่เปลี่ยนโซ่นะครับผม ตอนแรกว่าไม่เปลี่ยนโซ่ว่าจะใช้อีกสักหนึ่งฤดูกาลสรุปแล้วไม่ได้ครับผม นี่ครับ จะขาดแล้วครับผม ปีนี้ได้เจ็บหนักหน่อยครับผม น้ำมันปีนี้ก็แพงครับ ไม่รู้จะเกี่ยวแล้วจะได้อะไรหรือเปล่า แค่ค่าซ่อมรถนี่น่าจะเหยียบแสนนะครับ ค่าทำรถนี่น่าจะเกือบแสนได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเช็ค roller อีกว่ามีแตกหรือเปล่า ใบแท็กใบแท็กยังสวยอยู่ ทีแรกกะว่าจะโซ่น่าจะได้อีกสักปีหนึ่งไม่ได้อะ จะขาดแล้ว
ใช่ ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบสี่นี่ ถอดตัวนี้ออกดิคุณเฮีย
เดี๋ยวต้อง
น็อตสองตัวเอง
สงสัย
โอ้น็อตมันหายนี่หายทั้งสองตัวโอ้ นี่เบอร์สิบแต่เบอร์สิบมาถอดมา
ยังไม่ได้ไปบอกเจ๊เลยครับผมต้องเดี๋ยวไปเบิกตังค์กับเจ๊ด้วยครับ เดี๋ยวไปแจ้งครับ
หลุดหายสองตัว
นี่ครับผมมาแล้วครับ ป๋าหิมกับจานตัก โอ้รอตั้งแต่เช้าเนี่ยเพิ่งมากันเลย เข้าใกล้เมื่อกี้ โอ้กินหึงเลยครับผมป๋าหิมเลย น่าจะกินทั้งคืนครับเมื่อคืนนี่ ดูทรงแล้ว เข้าใกล้เมื่อกี้มีแต่กินเหล้าครับเลยป๋าหิมเลย
ผมร้อง
ต้องสอบ
นี่ครับผมที่
ถ้าผมร้อง
หลายท่านคอมเมนต์มาว่ารถมันรกมันถอดยากก็
เนี่ย
พอดี
สนธยาลองไปถีบมาเลยดิ
มันดีอย่างหนึ่งครับผม
ที่อันนี้มันมันหลุดเลยดิ
สายพานมันน้อยครับรถรุ่นนี้
ลอง เดี๋ยวผมจะลอง
นี่ครับสายพานท้ายเครื่องก็แค่สามเส้นครับผม สายพานตู้ก็สองเส้นครับ เวลาเปลี่ยนก็เนี่ย
ยากหน่อย
ถอดมาหมดแล้วครับ
ถีบตู้อะไรนะ
เราถอดแค่เนี่ยเพลาลอยตัวนี้ครับถอดเพลาลอยตัวนี้ตัวเดียวครับ ที่เหลือเราก็หมุนออกเอาอย่างเดียวเลย
บ้านไหน อะไรจะทำประตูเหรอ
แต่รถเล็กมันก็จะค่อนข้างแคบๆหน่อยครับ
ผมว่าถ้าสนธยาไปถีบมันออกได้
มันจะอัดแน่นครับอัดแน่นด้วยเครื่อง
นี่ตัวนั้น
นี่ครับผม
ไปถีบตัวเงินนี่ครับ
ตัวเก่าเนี่ยบอก
เดี๋ยวสายพานก็เนี่ยมันจะมีเพลาลอยอยู่ครับนี่
ผมก็จะงานออก
ก็ถอดเพลาลอยออกตัวเดียว แล้วก็เปลี่ยนครับผม เมื่อกี้ก็โทรไปเช็คราคาโซ่นะครับผม โซ่แท็กก็ สี่สิบข้ออยู่ที่
หมื่นแปด
หมื่นแปด พันห้าร้อยครับ หมื่นแปดพันห้าร้อย
ข้างหน้าข้างหลัง โอเค มือครับทาง เดี๋ยว ถอยหลังถอยหลัง
ก็เดี๋ยว เปลี่ยนสายพานเสร็จก็จะไปซื้อครับ ก็เดี๋ยวจะวิ่งไปศูนย์ครับศูนย์อยู่วัฒนาใกล้ๆครับ
บ่แม่นว่ะ มันออกยากกว่าว่ะครับ
แล้วก็ซื้อ
สามารถตัวนี้ออกง่ายกว่า
หัวจรวดกับใบมีดด้วยครับ
เออ ข้างหน้า
ครับผมตอนนี้ก็มาที่ศูนย์ครับผมมาซื้ออะไร <laughs> ไม่มาป๋าครับป๋าว่ามีของพอดีครับ
เนี่ยเพิ่งเอามาเลยค่ะ
นี่ครับเพิ่งมาจัดครับผมโซ่ใหม่เลยครับผม โซ่ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่สี่สิบข้อก็อยู่ที่ หมื่นแปดครับผมโซ่เส้นละหมื่นแปดนะครับผม ก็มาจัดเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวก็กลับบ้านกันครับ นี่ครับผมอะไรก็มีมีเยอะครับผมเนี่ยเล่นรถบริษัทดีเงี้ยครับผม ครับผมเดี๋ยวไปกันครับผม รอด้วยดิ ครับผมตอนนี้ก็มาแล้วครับผมกลับมาจากซื้อของแล้ว ได้ ได้มาหลายอย่างครับผม เบ็ดเสร็จปีนี้ก็ หมดไปประมาณห้าหมื่นกว่าครับผม นี่ครับ หมดไปห้าหมื่นกว่า ใส่น้ำมันเกียร์มาครับผมจะเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินนะแล้วน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ roller เอามาเปลี่ยน carrier ครับผมพวก มันเป็น carrier ตัวเก่ามัน มันใช้ไม่ได้เป็น roller carrier มันใช้ไม่ได้เรา roller ตัวนี้มาใส่เดี๋ยว ครับผมนี่ก็ วันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนสายพานก่อนครับผม เปลี่ยนสายพานให้เสร็จให้หมดแล้วก็ เปลี่ยน track ต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ใกล้มืดแล้วครับผมใกล้ค่ำแล้ว ตั้งแต่เช้ามาก็เปลี่ยนสายพานเรียบร้อยครับผมก็อันนี้ทำโอกันนิดนึงครับ จานตัก
เออ เออ
เปลี่ยน
เออ
ใบมีดครับ
เออ
เป็นแควแควอง
เอาเลย
อ้ามิง
เอาเลย
ใจ
เปลี่ยนใบมีดใหม่ครับผมเป็น จริงๆก็พอตัดได้ครับแต่แมวครับเอาชัวร์ครับ เสียเวลาครับไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนครับผมมีอะไรจัดให้หมดเลยครับ
ข้าวปีนี้มัน ต้นใหญ่หน่อยครับเลยผมต้องเปลี่ยนใบมีด
ครับ จัดแต่บอกว่าข้าวปีนี้ต้นมันใหญ่ครับผม ต้องจัดหนักจัดเต็มครับเปลี่ยนใบมีดใหม่เลย ปลาหิมก็เมาแล้วครับผมนี่ น้ำอะไรไม่รู้นี่
อืม
คือyaเมื่อกี้บังเราปั๊บเลยตึ
ไปที่มาเอาหนอนให้หน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเปลี่ยนโซ่แท็กครับผมนี่งานงานใหญ่ครับ
โอ้ยรถเก็บ
ว่าตู้เตียนเลยตู้จอยได้ก็ดู ตัวนี้มันยาวนี่หว่า
หุ่นวะ
มันยาวอันนี้ มันยาวเนี่ยตัว นี่นี่นี่
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามชมกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
คืนนี้ครับผมก็ช่วยเชียร์แมนยูด้วยนะครับผม
ยันตักขอมา
จะตักขอมาครับผมจะตักแฟนแมนยู ครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ